Grand Opening สถาบันศูนย์รวมความงามกึ่งถาวร Mapay Beauty Center ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักธุรกิจคนเก่ง คุณเป้ ภัคภิญญา ตติยารัตน์ ถือฤกษ์ดี Grand Opening สถาบันศูนย์รวมความงามกึ่งถาวร Mapay Beauty Center โดยมีพระอาจารย์โต ฐิตวิริโย ครูบาโต วัดพระบาทปางแฟน มาเจิมเปิดร้านเสริมความเฮง พร้อมทีม บี เค จี Professional Artist Center รับรองโดยภาครัฐวิชาชีพ มาตรฐานหลักสูตรความงามประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
วันนี้ก็เอ่อพอเป็นวันแรกนะคะที่แบบว่าเปิดคือทำบุญเพื่อจะแบบเปิดสถาบันนะคะชื่อ Mapay Beauty Center ค่ะอันนี้ก็เป็น อ่า เรียกง่ายๆว่าคือเป็นเป็นสถาบันแรกเลยก็จะบอกว่าตอนนี้เทรนด์เกาหลีมาแรงค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ อยากแบบว่าตัวเองอ่ะก็คืออยากแบบ อยากค้นพบตัวเองด้วยว่าชอบอะไรเพราะมีหลายคนแบบทักว่าเราน่ามาทางนี้ได้ก็เลยลองมาปรากฏว่า ชอบแล้วก็รักแล้วก็แล้วก็มันเป็นเทรนด์เกี่ยวกับเกาหลีแล้วคือเราชอบอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีด้วยอะค่ะมันก็เลยตอบโจทย์เป้เลยค่ะก็มีสักคิ้วนะคะแล้วก็สักปากแล้วก็อ่า เอส เอ็ม พี ดอทหัวแล้วก็มีอ่า
ต่อขนตา
เอ่อต่อขนตาแล้วก็มีอ่า skin hair ค่ะแล้วก็มีอ่าเกี่ยวกับพวก
Skincare
exosome ทำหน้าใสแล้วก็บีบีโกค่ะ
เราเป็นฝ่าย support นะคะ เป็นในนามของ จี พี เอฟ Korea ประจำประเทศเกาหลีใต้นะคะ ได้รับการรับรองจากภาครัฐ ภาครัฐบาลวิชาชีพนะคะ อาอาจารย์เป้ก็คือ master เป้เนี่ยก็คือจบนะคะ ลงคนจริงไปประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ สอบจนผ่านมาตรฐานนะคะ ฉะนั้นลูกค้านะคะ หรือว่านักเรียนที่ต้องการจะมาเรียนหรือว่ามาใช้บริการเนี่ย ตรงนี้คือสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าการรับรองเนี่ยไม่ใช่การรับรองแค่ในประเทศไทยค่ะ เป็นการรับรองจากภาครัฐวิชาชีพจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อที่สถาบันมาเปอะคาเดมี่ได้เลยนะคะ
ก็รับสอนตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับสักปากค่ะคิ้วต่อขนตาก็คือได้หมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถแบบ อ่า walk in หรือติดต่อทางช่องทางเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกทีอะค่ะหน้าเพจอะค่ะ
ค่ะ
ว่าสามารถเข้ามาสมัครหรือติดต่อได้ไหนแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ในหน้าเพจค่ะหน้าเพจก็คือชื่ออันนี้เลยค่ะ Mapay Beauty
มาเป็น Beauty Center เลย
Center ค่ะ by by Master Pepe ค่ะจะมีพนักงานรองรับซึ่งพนักงานนี่ก็จะแบบ
ค่ะ
เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรคะก็คือมีความรู้มีประสบการณ์มาอยู่แล้วค่ะแล้วก็จะมีแบบว่า
เป็นช่างที่มีประสบการณ์
ทุกคนผ่านการ
อ่า
train ทั้งหมด
ใช่ค่ะก็ฝากร้าน
ใช่
Mapay Beauty Center เนี่ยนะคะสถานที่จะตั้งก็คือใกล้ๆสะดวกนะคะก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะคะเพียงแบบห้าสิบเมตรแล้วก็เดินทางมา บี ที เอส ก็ศรีนครินทร์เลยค่ะนั่งวินมาอีกแค่แบบไม่ถึงแบบห้านาทีอะค่ะแล้วก็จะบอกว่าตรงนี้นะคะใครที่ อยากสร้างอาชีพไม่มีรายได้นะคะอยากแบบว่ามีธุรกิจเสริมนะคะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งอีกอีกหนึ่งทางเลือกนะคะให้ให้ให้ทุกคนแบบมีรายได้ด้วยนะคะก็ลองมา เรียนได้นะคะ ก็เอ่อสถานที่ก็ ก็เดินทางสะดวกแล้วก็
ค่ะปกติเราเป็นคนมูอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ ก็เป้ก็เป็นคนมูมูก็คือสายมูเลย แล้วก็อย่างพระอาจารย์โตนี่คือเป็นครูบาทางภาคเหนือค่ะ แล้วก็ ท่านก็แบบว่า จะบอกว่าพอแบบว่ามีชื่ออยู่ในระดับหนึ่งใช่
พอเราเรียนเชิญท่านมาท่านก็มาให้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็พอดีเป้ก็ร่วมกับคุณบอลคานี่ส่วนที่สร้างวัดจากที่วัดอะไม่มีอะไรเลยก็คือร่วมสร้างกันมาจนวัดเสร็จแล้วท่านก็เมตตาค่ะ ก็เป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็เมตตาหลาย ๆ อย่างจากชีวิตที่แบบ ติดลบจากธุรกิจออนไลน์ค่ะ ก็พลิกในสองปีก็คือทุกอย่างที่เสียไปได้กลับมาหมดเลย แล้วก็ แล้วก็ธุรกิจอันนี้ก็เป็นจากท่านเหมือนกันนะคะแนะนำมาก็บอกว่าเธอต้องแบบลองเธอต้องเธอมาทางนี้ปรากฏว่า ทางนี้จริงๆภายในหกเดือนนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ
เมตานิวครบสบทุกข่าว